ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรชดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม The Sims โฟร์ เป็นไง แกคิดถึงซีรีส์นี่กันมะ แล้วในวันนี้คิวกลับมาเล่นพร้อมกับ ดี แอล ซี ใหม่ Horse Ranch ซึ่งใน ดี แอล ซี นี่เดี๋ยวเราก็จะสามารถขี่ม้าได้แก สามารถ roleplay เป็นแม่สาวคาวบอยสุดเปรี้ยว เออ แบบ feel เพลง Old Town Road อะแก เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใน gameplay กันดีกว่าว่า ดี แอล ซี นี้เนี่ยจะเปรี้ยวขนาดไหนทุกคน let's go เอาล่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเกมเนี่ย เราต้องไปสร้างตัวละครกันก่อนนะคะทุกคน อ่ะ เปลี่ยนเป็นผู้หญิงแป๊บ งอตัวละครหญิงพื้นฐานเนี่ยเบ้าหน้าดีอยู่นะเนี่ยไม่ต้องปรับอะไรมากนะ แล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยคิวจะไม่ใช้ mod นะคะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวคิวจะพยายามปั้นให้นางดูดีที่สุดนะคะ ดูดีแน่นะวิ อุ้ยทำไมทำไมตัวละครมันหน้าตาคุ้นๆวะ อ่ะเดี๋ยวเรามาหาชุดให้นางใส่กันดีกว่านะ ชุดก็เอามาจากแพ็ค Horse Ranch เลยนะคะทุกคน เพราะว่าหนูจะ roleplay เป็นแม่สาว cowgirls อันนี้ไงติ๊กเลือกขอดูหน่อยซิว่ามีชุดอะไรบ้าง เออเนี่ยชุดนี้เลย สีแดงมีแบบไหนบ้าง แดงนี้ แดงไหน แดงอะไรวะเนี่ยอ่าเอาแดงแบบนี้ดีกว่าทุกคน ไปแล้วก็กระโปรง หรือว่ากางเกงดีวะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็น ดี แอล ซี ใหม่ก่อน อ่าโอเค นี่ไง อุ้ยอันนี้ยาวไปไม่เอากางเกงมันก็อ่ะเอาอันนี้ดีกว่า แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีแดง เออ เข้าชุดกันเลย เอแล้วชุดเต็มตัวนี่คือมีอะไรให้บ้างอ่ะทุกคน เดี๋ยวขอเปลี่ยน ดี แอล ซี แป๊บนึง อ่ะไม่ใช่อันนี้ อ่า ดี แอล ซี อ่ะนี่ไง เออก็เป็นชุดแนวคันทรีนะคะทุกคน แต่ไม่เอา เราจะเอาชุดนี้แหละ ไปรองเท้า นี้ต้องเป็นรองเท้าบูทที่มันเข้าคู่กันแบบนี้นะคะทุกคน แต่ว่าเสียดายอ่ะ อยากได้แดงกว่านี้ แต่ก็ไม่เป็นไร อ่ะ ถัดไปขอทำเล็บกันสักหน่อยนะคะทุกคน เล็บไม่แดงไม่มีแรงเล่นเนาะ เอ เล็บประมาณนี้ มันแดงไม่พออ่ะ มันมีแดงกว่านี้ไหม อันนี้ได้ไหม อุ๊ย อันนี้มันแดงแซมขาว ไม่อยากได้ glitter อยากได้แดงแบบแดงเถือกอ่ะ อันนี้ได้ไหมอ้าว อันนี้ไม่ใช่แดงนี่หว่า นี่มันชมพู แล้วเนี่ย เออ มันต้องแดงแบบนี้
A few minutes later.
เอาล่ะ เสร็จแล้ว ได้เวลาตั้งชื่อค่ะทุกคน คิวมีชื่อในใจแล้วตอนนี้เนี่ย อ่ะ อ่ะ น้องเก๋ นามสกุล ประตูผี เอ๊ะ ได้แล้ว เอาล่ะ เรามาเลือกสันดาน เอ้ย ไม่ใช่ นิสัยของน้องเก๋กันดีกว่านะคะ อ่ะ ปณิธานเอาเป็นนักขี่ม้ากวาดรางวัล แล้วก็สีที่ชอบ สีแดงค่ะ เพิ่งชอบสีแดง แล้วก็เอาสีชมพูด้วย แล้วก็สีดำ เอออ่ะแล้วก็นิสัยของน้องเก๋เนี่ย เอาเป็นอะไรดีนะ เอ มีนิสัยเกี่ยวกับม้าไหมอะแกแบบรักสัตว์รักม้าอะไรอย่างเงี้ย เอ อ่านี่ไง คนรักม้า ส่วนที่เหลือเนี่ยก็เลือกชอบออกที่แจ้งแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ ส่วนท่าเดินก็ ก็ขอเชิดๆหน่อย เอ๊ะ ท่าเดินเราเอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะ มั่นดีชอบ อ่ะ เรียบร้อยแล้วต่อไปเราไปสร้างน้องม้ากันเลยดีกว่าทุกคน นี่มาตรงนี้เลยแล้วก็สร้างม้า เฮ้ยม้าจริงด้วยม้ามาเป็นตัวตัวเลย เอ๊ะเดี๋ยวคิวขอเลือก preset ก่อนเอาเป็น preset แบบไหนดีวะโอ้ยอันนี้มันม้าโล้นเกินไปอ่ะลูกขอแบบโอ้ยอันนี้สวยอ่ะตัวนี้ feel แบบม้ายูนิคอร์นเลย อ่าเราสามารถ paint ลายให้น้องได้ด้วยเหรอโอเคจัดไปเดี๋ยวโดนแน่ลูกหันตูดมานี่มา ขอแสดงความเป็นเจ้าของหน่อยเก๋ ตรงนี้เอ๊ะลายมือสวยเชียวนะเรา
เพต้าช่วยหนูด้วย
ส่วนอีกข้างหนึ่งเขียนคำว่ากี้ลงไปอืมสวยแล้วลูกแล้วก็คิวรู้สึกว่าตรงหน้าเนี่ยต้องเพิ่มเติมอะไรสักหน่อยนะคะทุกคน
มึงยังจะเติมอีกเหรอ
เนื่องจากน้องเก๋เนี่ยบูชาเจ้าแม่เก๊กฮวยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเติมแต้มจุดหนึ่งจุดไว้ตรงข้างหน้านะนี่แบบนี้เลยแล้วคิวก็รู้สึกว่าหน้าเขายังโล่งๆอยู่นะคะทุกคนอ่ะเรามาเติมสีที่หน้าน้องเขาสักหน่อยอยากได้สีชมพูอ่ะแกขอชมพูชมพูเอ๊ะมันต้องแบบนี้สิ อ่ะแล้วก็แต่งตัวให้น้องเขาสักหน่อยเลือกที่อานม้าเอ๊ะอุ๊ยมีหางแบบนี้ด้วยเหรออุ๊ยหางผูกโบอ่ะชอบแล้วก็หัวอุ๊ยมีดอกไม้ด้วยอุ๊ยน่ารักเออหางเอาเป็นดอกไม้เหมือนกันดีกว่าจะได้เข้าคู่กันเนาะแล้วก็ขอเปลี่ยนสีอานสักหน่อยนะคะเอาให้มันเข้ากันนะเอ๋สีนี้เลย
แต่งมาขนาดนี้ใครไม่มองดูให้มันรู้ไปค่ะ
อ่ะเมื่อกี้หล่อนยังบ่นไม่ชอบอยู่เลย อ่ะเราจะตั้งชื่อน้องว่าลูกแม่ทับทิมถ้าทุกคนถามว่าแม่ทับทิมคือใครนะคะแม่ทับทิมคือน้องสาวของแม่เก๊กฮวยนะคะซึ่งเป็นหลานสาวของเจ้าแม่กงแต๊กอีกทีนึงเนาะ
จะเยอะไปไหนเนี่ย
เอาล่ะเรามาเลือกอุปนิสัยของน้องกันดีกว่านะนี่เป็นน้องม้าผู้กล้าหาญ แล้วก็แล้วก็อานี่เป็นมิตรแล้วก็เป็นม้าที่แสนรู้นะคะทุกคนอ่ะเราพร้อมแล้ว เอแล้วมันมีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าอ่ะอุ้ยมีช่วงวัยด้วยเหรออันนี้คือวัยแก่แล้วก็มีวัยเด็กอุ้ยกลายเป็นลูกม้าเลยอะตลาด อุ้ยพอกดให้มันเป็นลูกม้าแล้วมันน่ารักมากเลยเนี่ยแก แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้กดแล้วได้อะไรเอ่ยฮะ อ๋อแล้วน้องจะนอนกดแล้วนอน <laughs> ทับทิมลูกหนูจะนอนแหกนี่ไม่ได้ อ่ะสร้างตัวละครเสร็จแล้วมาถ่ายรูปครอบครัวกันดีกว่ามาติ๊กถูกอุ้ยรูปนี้ไม่เอาขอใหม่ขอใหม่เอ๊ะต้องรูปนี้สิค่อยดูเหมือนคนที่มีความรักกันอย่างแน่นแฟ้นรักกันแบบนักค่ะ
A few minutes later.
อ่ะไปไปหาบ้านให้ทั้งสองคนนี้อยู่กันดีกว่าค่ะโอ้ยแล้วดูหน้าม้าเราดิน้องทับทิมทำไมแลบลิ้นอย่างนั้นล่ะลูกโอ้ยช่างก่อนช่างก่อนเดี๋ยวหาที่อยู่ให้น้องดีกว่าอ่าตรงนี้มันพื้นที่โล่งเกินไปอ่ะไปอยู่ไหนดีวะโอ้นี่ไงซ้ายบนได้ไหมโอ้กว้างใช้ได้เลยเนี่ยเราจะได้มีลานไว้ฝึกขี่ม้านะทุกคน เย้ย้ายเข้าที่ดินเรียบร้อยอุ้ยกว้างมากเลยว่ะบ้านเรา อุ้ยนี่ไงมีแจ้งเตือนขึ้นด้วยว่าม้าตัวใหม่เฮ้ยแต่จะว่าไปโอ้โหซิมของเราเนี่ยก็ปั้นออกมาดูดีเหมือนกันนะเนี่ยขนาดไม่ได้ใส่มอดเลยนะแกเอ้ยเดี๋ยวน้องทับทิมบังจอน้องอ้อยน้องมาอ้อนด้วยอุ้ยตลาดเฮ้ยขี้อ้อนนะเราเนี่ยเดี๋ยวขอดูหน้าน้องใกล้ๆหน่อยนะว่าไงทับทิมชอบบ้านใหม่หรือเปล่า
ชอบมากเลยค่ะ
เอ๋ชอบก็ดีแล้วอันนี้ขอแวะมาดูซิมของเราหน่อยนะคะอือหือน้องเก๋นี่คือปั้นออกมาสวยเวอร์ ไหนดูซิมาแม่ขอเกาคอดูหน่อยนะลูกมาแล้วมาแล้วมาเอ๋มามาเด็กดีเกาคอนะคะเอ๋นิ่งๆนะนิ่งนะเออเกาตรงนี้คันตรงนี้หรือเปล่าลูกอ่ะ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 คันอ่ะเกาให้เกาให้เอ๋อ้าวอะไรอ่ะฉันเกาผิดท่าเหรอทำไมหล่อนไม่ชอบอ่ะอ่ะเอาใหม่เปลี่ยนเป็นกอดน้องแทนนะคะทับทีมลูกเมื่อกี้แม่ขอโทษแม่ไม่ได้ตั้งใจเกาไปโดนสิวหนูใช่ไหมเมื่อกี้ อะไรเนี่ยสนทนาเรื่องการอยู่ในเกมจำลองชีวิต <laughs> มีอย่างนี้ด้วยเหรอ อ่ะรอบนี้เดี๋ยวเราขี่น้องกันเลยดีกว่านะคะทุกคนทับทีมแม่ขอขี่หน่อยนะขยับไปนิดนึงลูกเดี๋ยวแม่เอาอานวางไว้ให้ อ้าวแล้วน้องเก๋เรานี่คือจะเดินอ้อมทำไมอะลูกอ่านี่ไงใส่อานให้น้องโอ้โหแต่งตัวจัดเต็มมากสวยเหมือนเจ้าของมันอึบอึบขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยอ่าขึ้นได้แล้ว อ่ะไปทับทีมลูกแม่เราไปวิ่งเล่นกันดีกว่านะคะเอไปอ่านี่ไงวิ่งเรียบมาที่นี่เดี๋ยวเราจะไปซ้อมวิ่งตรงนั้นนะไปลูกไปเออเอออย่าดีดอย่าดีดอุ้ยอยากดื้อสิให้แม่ขี่ดีๆเออ <laughs> ขำท่าขี่อะตัวละครเรามันยังขี่ม้าไม่ค่อยแข็งอะทุกคนมันก็เลยขี่ได้อ๋ออ๋ออย่าอย่าบอกว่าจะดีดไงขี่เดินไปดีๆลูกเดี๋ยวแม่จะพาหนูหัดเดินอ้อมไอ้ถังพวกนี้นะเห็นถังตรงข้างหน้านั้นไหมนั่นแหละไปหัดกันอุ๊ยขวาบนอะไรอ่ะได้รับทักษะความอดทนแล้วอ๋อ โอ้ยเราสามารถพัฒนาทักษะม้าได้นะเนี่ยเอาไปลูกอ่านี่ไงได้รับทักษะความคล่องแคล่วมาอีกหนึ่งไปเออเดินข้ามไปนะลูกอย่าให้ชนนะอย่าชนนะถ้าชนจะงดกินหนมนะเข้าใจไหม
ทุกวันนี้หนูก็ไม่ได้กินอยู่แล้วค่ะ
แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร
อุ๊ยแย่แล้วมีเพื่อนบ้านมาหาว่ะเดี๋ยวไปทักทายเพื่อนบ้านก่อนละกันนะคะโอ้โหคุณลุงแอบมาโกงหน้าบ้านหนูเลยนะไปทักทายเพื่อนบ้านสักหน่อยสวัสดีนะคะคุณลุงทั้งสองเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่แถวนี้ใช่ไหมคะเนี่ยคุณลุงสวัสดีนะคะยินดีที่ได้รู้จักนะคะหนูชื่อน้องเก๋ประตูผีเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่วันนี้เองค่ะ
เออเก๋ประตูผีแล้วทำไมนามสกุลหนูแปลกๆนะลูกเอ้ย
แล้วคุณลุงเอาอะไรมาให้หนูกินคะเนี่ยอะไรอะแพนเดอแคมโปมันคืออะไรอะคะคุณลุง
ลุงก็ไม่รู้เหมือนกันลูกอีแก่ที่บ้านมันทำมาให้อะนะ
อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวหนูจะลองชิมดูนะคะ
ว่าแต่ทำไมคนสาวๆอย่างหนูถึงย้ายมาอยู่ที่บ้านนอกคอกนาอย่างนี้ล่ะลูกเอ้ย
หนูหนีนี่เอ้ยไม่ใช่หนูเบื่อชีวิตเมืองกรุงอะค่ะคุณลุงหนูก็เลยคิดว่ามาใช้ชีวิตแบบคันทรีแบบนี้จะดีกว่านะคะ
อ๋อแล้วดีแล้วดีแล้วว่าแต่หนูได้ลองเข้าไปในเมืองสักทีหรือยังอะลูกเอ้ย
ในเมืองเหรอคะในเมืองมันมีอะไรเหรอคะคุณลุง
ในเมืองมันก็มีคนสิอย่างโง่ดิ
เอาแล้วทำไมลุงต้องแรกใส่ดูด้วย
อ่ะลุงล้อเล่นในเมืองมันก็จะมีตลาดอะลูกแล้วก็มีลานประกวดม้าด้วยนะหนูอยากแข่งม้าหรือเปล่าอะ
อุ๊ยพูดแล้วก็ยืนขึ้นเลยแล้วก็เติมฟืนเข้าไปอีกจริงเหรอคะเนี่ยอย่างนี้ต้องเข้าไปดูในเมืองสักหน่อยแล้วว่า
A few minutes later.
ทับทิมลูกทับทิมเดี๋ยวนะข้างๆนั้นมันกองอะไรวะน่ะทับทิมหนูขี้เหรอลูกนั่นไงมูลสัตว์กูว่าเชียวอ้าวขี้เสร็จก็นอนเลยนะอือหือไม่คิดจะรับผิดชอบกับขี้ตัวเองเลยมันน่าหมั่นไส้จริงๆเลยอีม้าตัวนี้เนี่ยไปน้องเก๋รีบมาเก็บขี้มันโอ้โหทำไมกองมันใหญ่ขนาดนั้นล่ะกี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้มันกินอะไรเข้าไปน่ะต้องลำบากลำบนเก๋มาเก็บอีกเนี่ยกี้ เออเก็บเก็บไปเถอะนะอย่าบ่นอ่ะไปเก็บมันขึ้นมาเออเก็บใส่ถุงแล้วก็ไปทิ้งถังขยะซะนะแล้วเสร็จจากนี้เนี่ยเราไปเที่ยวในเมืองกันดีกว่า โอเคได้เลยกี้ เอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวคิวขอเช็คของหน่อยนะคะทุกคนรางอาหารม้ามันอันไหนวะ เอ พวกคอกม้า คอกม้าคอกใจ มีอะไรบ้างไหนดูซิเอ่อ ดี แอล ซี อันนี้ก็อุ้ยของตกแต่งแนวแบบ country ทั้งนั้นเลยเนาะอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ไอ้ community board นี่คือวางไว้หน้าบ้านได้เลยเหรอเออสะดวกดีว่ะงั้นวางไว้หน้าบ้านตรงนี้เลยละกัน เอห้องน้ำคิวอยากได้ที่เป็นอ่างน้ำอะคิวไม่อยากได้ฝักบัวเนี่ยเออแบบเนี้ยอุ้ยแต่ว่าแบบทำไมห้องน้ำเราแคบจังเลยอะแก ขอขยายห้องน้ำหน่อยได้ไหมเออขยายออกไปอ่ะเดี๋ยวเราจะวางอ่างแทนนะคะอันนี้มานี่แล้วก็ขยายออกมาทางนี้โอ้เลิศ เอฝักบัวนี่คิดว่าลบออกไปเลยดีกว่านะอ่ะแล้วก็วางอ่างลงไปเลยอ่างอ่า ขอเปลี่ยนสีนิดนึงเออสีประมาณนี้แหละคุมโทนเรียบร้อย เป็นไงแค่นี้ห้องน้ำบ้านเราก็มีอ่างละแล้วนี่คืออะไรวะเนี่ยเป็นหญ้าเหรอหญ้าตกแต่งปะ เออน่าจะเป็นของตกแต่งนะเอาวางไว้ตรงนี้ละกันไหนๆก็ไหนๆละอ่า เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะอันนี้คืออะไรอะ ฮะเครื่องทำไวน์เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอา ดี แอล ซี ดี มีเครื่องทำไวน์ว่ะเอ๊ะเดี๋ยวเรามาทำไวน์กันดีกว่านะคะทุกคนแล้วอันนี้ลูกบอลเอาไว้ให้มาเล่นปะเออขอสีแดงได้ไหมมีสีแดงไหมแอบแบบนี้โอเคคิดว่าน่าจะพอแล้วแหละ นี้มาลองทำไวน์กันดีกว่าอ่ะสามารถซื้อได้เลยนะเอาเป็นไวน์องุ่นแล้วกันนะ ไปค่ะน้องเก๋มาทำไวน์องุ่นกันดีกว่า ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนกรรมวิธีการทำไวน์องุ่นแบบดั้งเดิมกันนะเอาละกดทำเลือกไวน์องุ่นแล้วก็วางองุ่นลงไปแล้วก็ <coughs> ถอดรองตีนเอ้ยไม่ใช่รองเท้าแล้วก็ลงไปเลยโอ้ย่ำย่ำย่ำโอ้ยเออฉันรู้สึกว่าไม่น่าจะใช่น้ำองุ่นแล้วโอเคน่าจะเป็นน้ำปลาร้า อ่ะย่ำต่อย่ำอีกอืมใกล้เสร็จหรือยังเนี่ยน้องเก๋อ้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็กลับมาใส่รองเท้าต่อทุกคนแล้วไงต่อวะ อ๋อแล้วก็กลั่นออกมาเป็นน้ำองุ่นเอ้ยไม่ใช่เป็นไวน์องุ่นอร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม <laughs> แล้วไวน์ก็น่าจะเข้าไปอยู่ในกระเป๋าแล้วนะเออนี่ไงมีทั้งไวน์แล้วก็ขี้ม้า
สวัสดีหนูขอกินองุ่นหน่อยก่อน
เอ้ยอะไรอะจู่ๆก็วิ่งมาตัดกล้องเราอะโอ้ยมาอ้อนขอกินนมเหรอได้ทับทีมเดี๋ยวพี่เอาให้กินนะอ่าให้ขนมเอาเป็นองุ่นอะเอาไปกินนะลูกนี่จ้ะ
แล้วน้ำองุ่นตรงนั่นล่ะคะหนูกินไม่ได้เหรอคะ
อย่ากินเลยน้ำส้นตีนกูทั้งนั้น อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวทำความสะอาดกีบให้น้องสักหน่อยนะเออเมื่อกี้เราอะเดินไปเหยียบขี้หรือเปล่าไหนมาให้เช็ดถูทำความสะอาดกีบเดี๋ยวนี้เลยนะอ่ะเอาขาขึ้นมาเอ๋นั่นแหละอีแล้วทุกคนเคยดูไอ้คลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ ไอ้ทำความสะอาดกีบกีบเท้าม้าไหมอะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งคิวโคตรติดแม่งดูทีเกือบชั่วโมงอะ
A few minutes later.
<laughs> ทุกคนคิดว่าจะเข้าเมืองแล้วคิวมัวแต่ต่อเติมบ้านไงสรุปก็คือไปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะโหแล้วตอนนี้เก๋หิวด้วยอ่ะน้องเก๋หาอะไรกินก่อนไหมลูกอ่ะไปไปไปทำอะไรกินก่อนนะเอ๋ อ่ะกินเสร็จแล้วก็ไปนอนนะพรุ่งนี้เราจะได้ออกไปแต่เช้าไง แล้วข้างนอกทับทิมเป็นไงบ้างเนี่ยฝนตกด้วยโอ้โหทับทิมลูกนอนตากฝนน่าสงสารน่ะเอาไว้พรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะไปต่อเติมหลังคาให้นะจะได้ไม่ต้องนอนตากฝนอืมอ่ะไปทำอาหารจะเสร็จหรือยังเนี่ยทำนานจังเลยว้ายโอ๊ยไฟไหม้ช่วยด้วยไฟไหม้ค่ะเอ้ยขอสต็อปก่อนอะไรวะเนี่ยแล้วในบ้านนี่คือไม่มีสัญญาณกันไฟเหรอวะ ไม่น้องเก๋อย่าตายนะดับไฟดับไฟก่อนดับไฟตัวเองเออดับดับดับเออโอ้ยโอ้ยโอ้เมื่อกี้นี่คิวนึกว่าตัวละครคิวจะตายซะแล้วนะเนี่ยขวัญเอ้ยขวัญมาไม่เป็นไรนะน้องเก๋ไปทำอาหารกินต่อลูกทำต่อแม่งทั้งสภาพดีนี่แหละ
เจ็บขนาดนี้ยังจะให้ทำอาหารต่ออีกล่ะกี้
หรือแกจะอดตายเลือกเอาอ้าวเรานี่เป็นไรอีกอะเดินไม่ได้หรือว่าอะไรวะอ๋อไม่มีที่วางเคาน์เตอร์มันไหม้อ่าซื้อเคาน์เตอร์ใหม่ให้เฮ้ยทำไมมันต้องวุ่นวายในการสู้ชีวิตขนาดนี้วะเนี่ย
บางทีนะน้องเก๋ก็คิดว่าถ้ามันจะลำบากขนาดนี้จะมาอยู่บ้านนอกทำไมวะกี้
บ้านนอกมันไม่ดีตรงไหนน้องเก๋อากาศออกจะดีแถมผู้คนแถวนี้ก็เป็นมิตรอีกนะ
มิจฉาชีพหรือเปล่ากี้ เก๋ว่าเก๋เห็นไอ้ลุงสองคนนั้นมันขโมยของในบ้านนะกี้
อ้าวเฮ้ยจริงเหรอ
A few minutes later.
เย้ได้เข้าเมืองสักที อ่ะเริ่มด้วยการขี่น้องกันก่อนเลยมานี่เลยจ้ะน้องทับทิมขอพี่ขี่หน่อยนะเดี๋ยวพี่ใส่อาแล้วก็แต่งองค์ทรงเครื่องให้ได้ข่าวว่าแถวนี้เนี่ยมีลานฝึกม้าด้วยนะเดี๋ยวพี่จะพาเราไปดัดสันดานเอ้ยไม่ใช่พาไปฝึก
หลอกด่าหนูอีกแล้วค่ะ
หลอกด่าอะไรกันบ้าเราอะคิดมากไปอ่าแต่ก่อนที่จะไปลานฝึกน่ะขอแวะซื้อของก่อนเห็นเขาว่ามีแพะกับแกะจิ๋วขายด้วย
แค่เลี้ยงหนูตัวเดียวเนี่ยก็ไม่มีปัญญาแล้วนะ ยังจะไปหาภาระมาให้ตัวเองเพิ่มอีกเหรอ
พูดอะไรอ่ะโอ้ยอย่าดีดฉันบอกว่าอย่าดีดยังไงน้องทับทิมเราต้องเชื่อใจพี่สิสัตว์ตัวเล็กๆแค่นี้พี่ดูแลไหว อ่ะเดี๋ยวลงม้าก่อนว่าแต่เราซื้อสักกี่ตัวอ้าวโอ๊ยโอ้
สมน้ำหน้าค่ะ
เอ้ยนางม้าไม่รักดี ฝากไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวฉันแวะเข้าไปซื้อของแป๊บหนึ่ง โอ้โหนี่มันมีแพะหลายสายพันธุ์เลยนี่หว่าแล้วก็แกะฮะมันมีหลากสีขนาดนี้เลยเหรอ มีสีรุ้งไหมเนี่ยฮะ อ่ะเดี๋ยวเลือกมาก่อนแล้วกันหนึ่งตัวเอาตัวนี้มาหนึ่งตัวนะแล้วก็แพะแพะตัวไหนดีวะเอาสีดำไหม เอ๋ได้สีดำมาหนึ่งคิดว่าพอดีกว่าสามตัวก็เยอะแล้ว อ่ะกดซื้อเลยละกันเรียบร้อยเอ๋ได้ไปแล้วสามตัว อ่ะอันนี้คือวิธีดูแลนะทุกคนโอ้โหดูขนาดตัวดิน้องตัวแค่นี้เองอะเออเหมือนจะเล่นด้วยได้แล้วก็แปรงขนได้นะคะแล้วก็อะไรอีกอะอ๋อป้อนนมแล้วก็ฮะ มันมีรีดนมด้วยเหรอแกนั่นไงรีดนมได้จริงด้วยถ้าเป็นแพะก็จะเป็นรีดนมนะคะถ้าเป็นแกะก็จะเป็นขายขนเนาะ feel แบบไถขนน้องไปขายอะไรอย่างเงี้ยออกมาแล้วทับทิมรอนานไหมคะหนูอ่ะเดี๋ยวพาน้องไปฝึกกับครูฝึกม้าก่อนนะคะ
A few minutes later.
ขอขึ้นกี่หน่อยขึ้นกี่อ่าโอเคโอ้ยฝนหยุดตกสักทีแล้วก็อันนี้ไงครูฝึกม้าเดี๋ยวเราจะเอาน้องไปฝึกอ่าเอาทักษะไหนก่อนดีวะ อืมงั้นคิวเอากระโดดก่อนละกันอะ ไปกันเถอะค่ะหนูทับทิมลูกอันนี้ยังโดดไม่ขึ้นอีกนะเนี่ยเอาอันนี้โดดขึ้นโดดลงอ๋อโดดลง อ๋อก็คือน้องจะไปฝึกเราก็เลยต้องโดดลงมาจากหลังม้าก่อนนะ เอ๊ะเดี๋ยวคิวเพิ่งสังเกตทำไมตูดด้านซ้ายของน้องเป็นคำว่ากีวะคิวจะเขียนคำว่ากี้ไม่ใช่หรอแล้วไอ้ตัวไม้ตรีคิวหายไปไหนวะ เออไปน้องวิ่งไปฝึกแล้วก็คือวิ่งหายเข้าไปในนี้เลยนะอ่าแล้วเหมือนในนี้เนี่ยก็จะเป็นลานประกวดม้าด้วยนะเฮ้ยมีชมการแข่งขันเข้าไปชมสักหน่อยดีกว่าไปค่าเวลาในขณะที่น้องทัพทีมฝึกนะคะเราก็เข้าไปดูอะไรเพลินๆรอก่อนเนาะ
A few minutes later.
เอาล่ะทุกคนตอนนี้น้องทัพทีมฝึกเสร็จแล้วนะคะเรารีบกลับบ้านกันดีกว่านะอยู่นานกว่านี้ไม่น่าจะดีนะคะเดี๋ยวอีเกจะแวะไปอ่อยผู้อีก โอ้โหโหลดถึงบ้านสักทีเอาล่ะเดี๋ยวคิวน่าจะต้องมาสร้างคอกม้าแล้วก็คอกสัตว์เล็กให้น้องก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีแกะจิ๋วแล้วก็แพะจิ๋วมาด้วยนะคะทุกคนยืนรอตรงนี้ก่อนนะลูกเดี๋ยวสร้างคอกใหม่ให้ อ่ะสร้างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเอาพวกน้องแพะจิ๋วแกะจิ๋วมาปล่อยคอกนี้แล้วกันนะ ซื้อมารวมๆแล้วก็มีแพะหนึ่งตัวเป้าวะแล้วก็แกะสองตัวรวมเป็นสามนะ นี่ไงน้องๆสามตัวอ่ะปล่อยน้องออกมาตัวนี้ด้วยอ่าแล้วก็ตัวนี้อี ว่าไปรางอาหารกับรางน้ำเนี่ยน้องคิดถึงหรือเปล่าวะ ตาเอ๋อะตาเอ๋ว่าไงคะลูกอุ้ยน่ารักอะตัวเตี้ยนิดเดียวเองอะแก ฉันเดินเหยียบน้องจะไม่ตายใช่ไหมเอออะตาเอ๋อะตาเอ๋เออเนี่ยข้อของหนูนะอ่ะไปแล้วก็ปล่อยตัวสุดท้ายน้องแดงออกมาเร็วน้องแดงลูกทางนี้ลูกโอ้โหมันจะลีลาไปไหนเนี่ยออกมาเถอะ เก๋เธออย่าลีลาอันนี้ไงน้องแดงสวัสดีกันลูกกรงหนูอยู่ตรงนี้นะ หุยมันน่ารักทั้งสามตัวเลยอ่ะขอตั้งชื่อให้ใหม่ก่อนน้องดำนี่คืออ่าตั้งชื่อว่านี่เลยคิวมีชื่อเด็ดๆให้น้องแล้ว ชื่อว่าลูซิเฟอร์ ลูซิเฟอร์ เออ ลูซิเฟอร์ นี่เหมาะมากอ้าวน้องไม่ชอบชื่อนี้เหรอ ทำไมอะน้องชื่อออกจะเบียวแล้วก็ไอ้นี่ก็ชื่อนมชมพูแล้วกันนะ ตั้งชื่อว่านมชมพูแล้วก็คิดถึงน้องนมชมพูที่เราเล่นเซฟค้างไว้จังเลยอะเออไอที่เป็นมนุษย์หมาป่าแกแล้วก็ไอ้นี่เอาไงดีวะเนี่ย สั้นๆง่ายๆดีไหมไอ้แดงนี่เลยไอ้แดงไอ้แดงเป็นนักสู้ ทำไมเขาตั้งชื่อพวกเราสิ้นคิดจังเลยวะนั่นน่ะสิคะ สิ้นคิดอะไรตั้งใจที่สุดแล้วอ่ามีการดูแลแล้วก็หุยป้อนนมหิวหรือเปล่าลูกมาเดี๋ยวป้อนนมทีละตัวเลยนะเรียงตัวมาเรียงตัวมาอืมมานี่นะจ๊ะหิวเปล่าอันนี้เอานมไปกินโอ้ยตลก ผมก็อยากกินด้วยครับ อุ้ยนั่นเสียงหนูแล้วลูก รอก่อนสิเดี๋ยวให้กินทีละตัวเลยรอไอ้แดงมันกินอิ่มก่อนนะไอ้แดงลูกค่อยๆกินลูกเอ๋อ่าเรียบร้อยอิ่มแล้วเนาะแล้วต่อไปก็อ่าน้องนมชมพูมานี่มาลูกมาเอ้ยรอนานไหมคะไอ้เต้าอันนี้ขวดนมขวดที่สองให้เรานะลูกนะไอ้ตะลัก
แล้วของผมล่ะครับ
อ้าวเขาบอกว่ารอก่อนไงต่อคิวสิเอ๋ต่อคิวแบบนั้นแหละดีมากเฮ้ยมีมารยาทกว่านางทับทิมอีกอะ
พูดอะไรอะคะหนูได้ยินนะคะ
โอ้ยอันนี้ก็หูดีเกิน อะไรก็ต่อไปน้องลูซิเฟอร์มาแล้วค่ะลูกแหมหิวมากใช่ไหมอ้าวไอแดงออกนอกคอกไปทำไมลูกโอ้ยไอแดงหนีเที่ยวแล้วไอแดงกลับมาก่อนลูกแม่กระโดดเป็นจิงโจ้ไปนู่นเลย สวัสดีครับพี่ทับทิมเรามาเล่นกันดีกว่า ไอแดงนี่ดีดหน้าดูเลยเนี่ยออกไปเล่นน้ำฝนเอาแล้วไปกินน้ำตรงนั้นเดี๋ยวก่อน น้ำดีๆในคอกก็มีไม่กิน
A few minutes later.
อ่ะได้เวลาแล้วขอแม่ถอนขนหน่อยลูกเอ๋เดี๋ยวเอาไปขายขายได้เท่าไหร่วันเนี้ย แล้วคือขนสีชมพูด้วยนะประเด็นเนี่ยอ่าเรียบร้อยอุ้ยได้มาสามสิบบาทต่อไปก็รีดนมแพะของน้องลูซิเฟอร์หน่อยนะคะลูซิเฟอร์ขอรีดนมหน่อยจ้า อ้าวแล้วฉันพากเป็นตัวผู้จริงๆแม่งตัวเมียนี่หว่ารีดนมได้เอ๋ถามจริงอันนี้รีดนมแพะเหรอ นมมันอยู่ตรงไหนวะเออรีดตรงนี้ก็ได้อ่าแล้วก็เอาไปขายนะเอ้าไอ้แดงเป็นอะไรไม่ต้องกลัวจ้ะลูก เสร็จแล้วอาได้มายี่สิบสองบาทไม่ต้องกลัวนะแดงนะโดนกันทุกคนนะคะลูกไม่ต้องห่วงเอาล่ะโอ้ยวันนี้เนี่ยวุ่นวายจริงๆเลยน้องเก๋ขอไปพักผ่อนก่อนละกันนะคะ แล้วถ้าใครอยากดูความลำบากลำบนเอ้ยไม่ใช่ชีวิตแนวคันทรีของน้องเก๋ต่อเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะถ้าเมนแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวคิวมาเล่นต่อนะคะส่วนวันนี้เนี่ยคิวขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้วกันนะคะทุกคนไม่ไหวละ อ่ะก่อนจากกันให้ดูวิวแถวบ้านเนี่ยวิวแถวบ้านฉันสวยใช่ไหมอยากมาอยู่ละสิถ้าอยากมาอยู่แล้วก็ซื้อ ดี แอล ซี แล้วมาลองเล่นดูนะคะ ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ